ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark AP กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาไวกันนิดนึงนะครับผมปกติแล้วเราจะมาอัปเดตกิจกรรมของสัปดาห์เนี่ยช่วงสักประมาณเอ่อวันอังคารนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันพุธนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูของที่จะเข้ามาในวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะลงของที่มาหลังจากวันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของที่จะเข้ามาในคืนนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมก็คือจะมีท่าเต้นเก่าๆเนี่ยกลับมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่แถบทองกันเลยดีกว่านะครับแถบม่วงน่าเอ้ยแถบแถบสีแดงน่าจะน่าจะยังไม่ได้กลับมาตอนนี้เนาะจะมีเป็นท่าเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับผมท่าทางนี่ก็ฟรีไฟเยอะเหลือเกินนะครับแต่ก็ไม่ได้เพิ่มตัวเจ้าตัวเอ่อช่องท่าทางมาสักทีนะครับผมก็จะมีเป็นท่าเอ่อตัวไหนวะโอ้โหท่าเยอะจริงๆนะเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่ามันเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเป็นท่าบาร์บีคิวนะครับผม brunch บาร์บีคิวก็จะกลับมาในคืนนี้นะครับผมจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ เก้า ธันวาคมเลยนั่นเองนะครับผมท่านี้หลายๆคนน่าจะแบบรอเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าท่ามันแบบเอาไปปิ้งบาร์บีคิวแบบเป็นโลคนปิ้งบาร์บีคิวในโซนฟรีสไตล์ก็ได้นะครับผมเพจ MARU SHOP บริการรับเติมเกม ฟรีไฟ มีทั้ง ยู ไอ ดี และ Mail Pass รับประกันไม่ติดแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของท่าเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับอีกท่าหนึ่งนะฮะเป็นท่าแถบทองเช่นเดียวกันนะครับผมท่าตัวนี้ก็เป็นคอบราม่วงตัวนี้เลยนะครับผมหรือว่า Ground Punch นั่นเองนะครับผมนี่ต่อยดินแล้วก็มีงูม่วงเนี่ยออกมานะครับก็เป็นกิจกรรมเดียวกันกับเจ้าตัวท่าปิ้งบาร์บีคิวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นท่าวิดพื้นด้วยนะครับผมวิดพื้นอยู่ไหนเดี๋ยวหาวิดพื้นก่อนนะครับวิดพื้นน่าจะเป็นแถบสีม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะฮะ มีท่าวิดพื้นแล้วก็มีท่าใหม่ด้วยนะครับผมแป๊บนึงนะเอาอีกท่าหนึ่งนะครับผมท่าตบก้นก็มาเช่นเดียวกันนะครับนี่ นะครับมากิจกรรมเดียวกันเลยนะครับผมท่าตบก้นตัวนี้นะฮะแล้วก็ท่าวิดพื้นเหรอนี่เลยนะครับผมท่าคอบบ้าวิดพื้นหรือว่า One Finger Push นั่นเองนะครับผมก็เป็นการดันพื้นแบบว่าใช้มือเดียวโชว์เหนืออะไรแบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นท่าเก่านะครับสี่ท่าที่จะกลับมาในคืนนี้ และจะมีท่าใหม่อีกหนึ่งท่าก็คือจะเป็นท่านี้เลยนะครับนี้แบบว่า come on come on come on baby อะไรประมาณนี้นะครับเป็นการแบบกวักมือเรียกนะครับก็จะมาในคืนนี้เป็นกิจกรรมกล่องนะครับผมกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีการเริ่มต้นเพียงแค่สี่ diamond เท่านั้นนะครับผมเฉพาะ สาม วันแรกเท่านั้นนะครับผมที่จะลดเหลือสี่ diamond ต่อกล่องนั่นเองนะครับผมโอ้โหคือแบบลดเยอะมากๆเลยไม่รู้ว่าจำกัดกี่กล่องเหมือนกันนะสำหรับราคาสี่เพชรตัวนี้ นะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่จะมาในคืนนี้นั่นเองเนาะมีท่าใหม่ท่าเก่าด้วยใครรอจัดท่าไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วก็ถัดไปเลยเนี่ยอันนี้หลายๆคนแบบโอ้โหรอคอยมากๆเลยนะครับผมเป็นชุดเด็กช่าง ฟรีไฟ นะครับผมหรือว่าชุดเทคโน ฟรีไฟ นั่นเองนะครับนี่ซึ่งชุดนี้นะครับผมจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศพฤศจิกายนนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมพูด ต้นคลิปผมได้พูดพฤษภาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าพูดไปก็ขอโทษด้วยนะครับชุดตัวนี้มาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคมเลยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงชุดเทคโนนะครับชุดเด็กช่าง ฟรีไฟ นะครับผมแต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าชุดผู้ชายเนี่ยมันจะมาพร้อมกับชุดผู้หญิงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตัวชุดผู้หญิงเนี่ยมาแน่นอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับผมมากิจกรรมแบบไหนอันนี้ต้องรอดูก่อนนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับผมที่พูดถึงก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับคาดว่าน่าจะไม่ได้มาพร้อมชุดผู้หญิงนะครับผมสำหรับชุดตัวนี้นะมาตอนไหนก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวชุดเด็กช่างชายนั่นเองนะครับโหคือแบบหลายๆคนชอบมากๆนะครับผมแล้วยิ่งช่วงนี้คือแบบ โฟร์คิง สอง จะเข้าด้วยนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนอันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมพูดเองแล้วผมก็จะรอไปดูเหมือนกันนะครับผมคือแบบชุดมันเข้ามาช่วงที่มีกระแสพอดีนะครับผมจึงคิดว่าแบบคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะต้องการชุดแนวแนวนี้เยอะมากๆนะครับก็แยกชิ้นก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมซึ่งเด็กช่างชุดผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคมเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ ในวันที่หนึ่งนะครับผมวันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณสักปลายๆสัปดาห์หน้านะครับผมก็จะมาแล้วสำหรับ Booyah Pass ใหม่นะครับผมเดือนนี้มี สามสิบ วันนะครับห้ามลืมด้วยนะฮะก็จะมีเป็นตัว Booyah Pass ใหม่ตัวนี้เลยนะครับเตรียมแบบดวงดาวดวงดาวนะครับนี่นะฮะชุดผู้หญิงก็ ผมมองว่าชุดผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกเซตแบบเซตบีดซะมากกว่านะครับผมมันก็เลยแบบดูแบบธรรมดาธรรมดาเนาะแล้วก็ไม่สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็น airboard ตอนเลเวลที่ สามสิบ ของสายเติมหรือว่าสายพรีเมียมนั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวเลยนะครับมีเลเวลที่ ห้าสิบ เป็นชุดผู้ชายนะครับนี่ชุดผู้ชายก็สามารถปรับแต่งได้นะครับผมร่างสุดท้ายนี่คือแบบหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ร่างที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแบบนี้นะครับทรงผมตั้งมีแบบตาสีฟ้าข้างนึงแล้วก็มีทรงผมด้านหลังเป็นแบบ skyline มีเสื้อกล้ามแบบตัว V ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีระเบิดดวงดาวนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น เลเวลที่ร้อยนะครับจะเป็น skin ปืนเอ่อเก้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับผมจะเป็นตัว เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้บวกเจาะเกราะหนึ่งลบระยะหนึ่งนะครับเป็นปืนรองนั่นเองเป็นของสายฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็เลเวลที่ร้อยเนี่ยก็จะเป็น ยู เอ็ม พี ตัวนี้บวกแม่นสองนะครับ magazine หนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยมันจะอยู่บนหน้ารอเครื่องบินนะครับสำหรับเอ่อรอรอบนเครื่องบินแบบรอลงไปใน map นะครับสำหรับ map โดดร่มนั่นเองเนาะถ้าใครสังเกตเนี่ยจะเห็นเนาะแล้วก็มี skin มีดบินตัวนี้เป็นเลเวลที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมนี่ถือแบบดำๆเท่ๆแบบนี้เลยแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าทุกวันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามีคนยังใส่กระเป๋าอยู่ในเกมหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะซ่อนกันนะครับผมซ่อนกระเป๋ากันนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะเป็น skin Gloo Wall หรือว่า Ice Wall นั่นเอง Interstellar นะครับเหมือนชื่อหนังเลยนะครับตัวนี้นะเซต Interstellar นะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมเออเฟี้ยวดีนะครับสายฟรีก็จะได้ตามนี้เลยนะครับมีเสื้อ hood ตัวนี้ด้วยอุ้ย hood ดำสวยอยู่นะ hood ดำอ่ะทำไปเล่นไปน่าจะซ่อนเกราะด้วยนะครับตัวนี้นะระเบิดก็ของสายฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหเป็นไงฮะชุดผู้หญิงทรงผมใส่แยกผมมองว่าก็ถือว่ามันก็ปกติอะเนาะมันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับชุดผู้ชายก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่ปรับระดับลงมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมมีเป็นอันนี้เป็นอะไรนะอ๋ออันนี้เป็นกล่องศพผมลืมเอาให้ดูไปนี่ตัวนี้เป็นกล่องศพนะครับผมเป็นเลเวลที่เจ็ดสิบนะแล้วก็มีเลเวลร้อยเลเวลร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแล้วก็ร้อยห้าสิบตามนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Booyah Pass นะครับผมของเดือน ธันวาคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของเดือนมกราคมเนี่ยผมได้ให้ดูไปแล้วใครที่เคยดูเนี่ยคอมเมนต์บอกผมทีหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ใครชอบก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดูแลตัวเองกันด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรูม